สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ ผมอยากจะมาคุยกับพี่น้องเรื่องคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ เพราะทราบข่าวว่า รัฐสภาพยายามที่จะดึงดัน นำไปสู่การลงมติในวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด มีนาคมที่จะถึงนี้ฮะ พี่น้องแปลกใจไหมครับว่าทำไมภาษาไทยมันตีความกันยากจัง ถ้าเราได้อ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญอ่านแบบภาษาชาวบ้านง่ายๆฮะ ไม่ต้องเรียนหนังสือมากพออ่านภาษาไทยออกและ พอคิดวิเคราะห์ได้ก็น่าจะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผมจะอ่านทวนให้พี่น้องฟังนิดหนึ่ง ดูซิว่า รัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย เกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญหรือการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างไรบ้างนะ เราลองฟังพร้อมกันช้าๆนะแล้วเรามาพิจารณาร่วมกันนะ ศาลท่านวินิจฉัยว่า รัฐสภามีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ อันนี้เคลียร์นะครับ รัฐสภามีอำนาจ มีหน้าที่และอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ เพราะว่าอันนี้พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเคลียร์ ว่ารัฐสภา มีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ประเด็นถัดมาก็คือ โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนา รัฐธรรมนูญ ได้ลงประชามติเสียก่อนว่า ประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ อันนี้เรามาเคลียร์ต่อนะฮะ ศาลท่านตอบบอกว่า รัฐสภามีอำนาจจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ โดย ต้องให้ประชาชน ผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญ ได้ลงประชามติเสียก่อนว่า ประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ผมว่าอ่านแล้วไม่ได้ซับซ้อนนะพี่น้อง ศาลท่านก็บอกว่าก็ให้ไปถามประชาชนให้ประชาชนลงประชามติก่อนเสียก่อนนะว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ก็ชัดนะฮะ ก็คือถ้าต้องการมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ไปถามประชาชนด้วยการทำประชามติ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนฮะ และประเด็นถัดมาก็คือเมื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เสร็จแล้ว ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่กับร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่งอันนี้น่าจะเคลียร์ ก็คือหลังจากที่ รัฐสภาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องให้ไปทำประชามติอีกครั้งหนึ่งว่าเห็นชอบหรือไม่อันนี้เคลียร์ ช่วงแรก รัฐสภามีอำนาจเคลียร์ ทำเสร็จให้ไปถามเคลียร์ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่า ต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญได้ลงประชามติเสียก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ผมว่าก็เคลียร์นะ ก็เท่ากับว่าถ้าสมมติว่ารัฐสภาพวกท่านมีแนวคิดอยากจะจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องไปทำประชามติก่อน เมื่อประชามติออกมาว่าประชาชนเห็นชอบโอเคท่านต้องกลับมาท่านจะวางแผนเนี่ยก็แล้วแต่ก็วางแผนไปแล้วไปทำจนกระทั่งจบแล้วค่อยไปถามประชาชน เพราะว่าตรงไปตรงมาก็เท่ากับว่า ถ้าคิดอยากจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ต้องไปทำประชามติถามประชาชน เมื่อทำประชามติเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผ่านกระบวนการแล้วได้ร่างใหม่แล้วก็ให้ไปถามประชาชนอีกครั้งหนึ่งสองรอบ คือผมคิดว่าภาษาไทยไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ แต่วันนี้ภาษาไทยที่มันยากเพราะว่าคนไปตีความซับซ้อนและตีความแบบบิดเบือนเพื่อเข้าข้างหรือเข้าประโยชน์กับตัวเองอย่างเช่น กฎหมายมาตราหนึ่งถึงสองก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน ดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินี ราชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แต่เพียงแต่ว่าครั้งนั้นคือผู้กระทำความผิดก็พยายามบิดเบือน ไม่ยอมรับกฎหมาย เหมือนกันรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยศาลท่านไม่ได้ใช้ออกมาแบบนี้ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน มันมีประเด็นสั้นๆอยู่นิดเดียวครับพี่น้องเพราะผมได้มีโอกาสไปอ่านร่าง ที่รัฐสภา ได้มีการแก้ไขมาตราสองห้าหก เรื่องนี้มันยากสำหรับพี่น้องประชาชนฮะ ผมถือรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ครับพี่น้องนี่คือรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบนะ และผมได้มีโอกาสได้อ่าน มาตราสองห้าหกหลายรอบฮะ ซึ่งมาตราสองห้าหกมันอยู่ในหมวดเรื่องหมวดที่สิบห้าด้วยเรื่องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ แล้วการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญก็อยู่ในมาตราที่สองห้าหก ถ้าอ่านในสองห้าหกก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเพราะนี่คือการแก้ไขรายมาตรา เพียงแต่ว่าในวงเล็บแปดที่เห็นมีการพูดถึงเยอะๆเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนว่าการที่จะแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญน่ะ ถ้ามันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหมวดทั่วไปก็คือหมวดที่หนึ่ง และหมวดสองก็คือหมวดพระมหากษัตริย์ หรือหมวดสิบห้าก็คือการแก้ไขเพิ่มเติม รวมทั้งเรื่องคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามของผู้ดำรงตำแหน่งต่างๆตามรัฐธรรมนูญ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของศาลองค์กรอิสระ หรือเรื่องที่ทำให้ศาลหรือองค์กรอิสระไม่อาจปฏิบัติหน้าที่หรืออำนาจได้ ต้องไปทำประชามติเสียก่อน วันนี้มีนักการเมืองกลุ่มหนึ่ง เขาไปตีความว่า รัฐธรรมนูญแก้ไขมาตราสองห้าหกที่เขาทำอยู่เนี่ย เขาไม่ได้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เขาอ้างว่าเขาแก้ไขแค่มาตราเดียวคือแก้ไขมาตราสองห้าหก ถ้าเขาแก้ไขมาตราสองห้าหกมาตราเดียวได้ มันก็สามารถลงมติได้ เมื่อลงมติแล้วค่อยไปทำประชามติซึ่งเขากำลังพูดไม่จบ เพราะการที่พูดไม่จบมันจึงเกิดปัญหา ย้ำนะครับพี่น้อง หลายท่านมองว่าทำไมมีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งตะแบง เพราะเขาไปตีความว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญขณะเนี้ยที่อยู่ในรัฐสภา ที่จะลงมติวันที่สิบเจ็ดหรือสิบแปดที่จะถึงนี้ เขาอ้างว่าเขาแก้ไขแค่มาตราเดียว คือแก้ไขมาตราสองร้อยห้าสิบหกหรือสองห้าหก เขาไม่ได้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เขาอ้างแบบนั้น แต่ในความเป็นจริงคือเขากำลังบิดเบือนความเป็นจริง เพราะการแก้ไขมาตราสองห้าหกที่เขากระทำอยู่ขณะนี้ มันเป็นกระบวนการเริ่มต้นที่นำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ วันนี้มันจะมีสองมุมครับพี่น้อง มุมหนึ่ง คนที่อยากจะแก้เขาอ้างว่าเขาแก้แค่สองห้าหกเขาพูดแค่นี้ ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ แต่เขาพูดไม่หมดฮะว่าสองห้าหกที่เขาแก้นั้นน่ะมันแก้เพื่อนำไปสู่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สาระของเขาชัดเจนว่าให้มีการเลือกตั้งหรือมีการจัดตั้งสสร เพื่อมาพิจารณาจัดทำหรือร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เท่ากับว่าแม้แก้สองห้าหกมาตราเดียว แต่มันเป็นการแก้ด้วยเจตนาเพื่อนำไปสู่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถ้าจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มันก็สอดคล้องกับที่ศาลรัฐธรรมนูญท่านมีคำวินิจฉัยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า รัฐสภาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่ให้ไปทำประชามติถามประชาชนเสียก่อน นี่คือสิ่งที่ที่ผมถือโอกาสมาพูดคุยกับพี่น้องฮะ เพราะผมเห็นการตะแบง ของนักการเมืองหรือคนกลุ่มหนึ่งแล้วไม่สบายใจ ขณะที่พี่น้องต้องตีความให้ชัดนะฮะ เราเน้นอีกครั้งหนึ่งว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้สภารัฐสภาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ แต่เพียงแต่ว่าให้ไปถามประชาชนเสียก่อนด้วยการทำประชามติ ว่าประสงค์จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ ถ้าท่านต้องการจะทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ต้องมาทำประชามติเสียก่อนอันนี้ เคลียร์แต่วันนี้ นักการเมืองกลุ่มหนึ่ง เขาไปตีความว่าสิ่งที่เขาทำอยู่ขณะนี้เขาแก้ไขแค่มาตราเดียว ไม่ได้สอดกับสิ่งที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยไว้นี่เขาตีความอย่างนั้น ตีความว่าแก้ไขมาตราเดียว แต่สิ่งที่เขาไม่ได้พูดกับประชาชนคือ ไอ้มาตราเดียวที่เขาแก้ไขนั้นน่ะมันนำไปสู่การจัดตั้งหรือเลือกตั้งสสรสองร้อยเขตทั่วประเทศเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ดังนั้นการแก้ไขมาตราเดียวคือมาตราสองร้อยห้าสิบหกนั้นน่ะก็เป็นการแก้ไขเพื่อนำไปสู่การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ มันจึงต้องให้ไปถามประชามติประชาชนเสียก่อนก่อนที่จะเดินหน้าแบบนี้ วันนี้ก็เลยเกิดปัญหาฮะ มีนักการเมืองกลุ่มหนึ่งกำลังตะแบงอีกแล้วพี่น้องหาว่าแค่มาตราเดียวไม่ได้ทำใหม่แต่ผมไปอ่านดูแล้วนี่คือคุณทำใหม่แต่คุณใช้ภาษาให้ประชาชนเข้าใจผิด นั้นบทสรุป สิ่งที่เขาทำอยู่ขนาดนี้ แม้จะเป็นการแก้ไขมาตราสองห้าหกมาตราเดียว แต่สองห้าหกที่เขาแก้มาตราเดียวนั้น มันนำไปสู่การเลือกตั้งสสรเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ นี่คือกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันเกิดขึ้นแล้ว ดังนั้นผมว่ามันผิดแน่นอนพี่น้อง เขาต้องถามประชามติก่อน แต่ไม่เป็นไรครับพี่น้องติดตามดูนะฮะว่าวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้เขาจะตัดสินใจอย่างไร และผมเชื่อว่า ผมเห็นมี นักเคลื่อนไหวบางท่านหลายๆกลุ่มก็บอกชัดเจนเตือนแล้วนะว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ผูกพันทุกองค์กรนะรวมทั้งผูกพันรัฐสภา ถ้าดื้อดึงเดินหน้า คงต้อง มีการร้องปปช ว่ากระทำขัดรัฐธรรมนูญเพราะขัดคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญก็ถือว่ากระทำขัดรัฐธรรมนูญ และมีการเตือนกันหลายรอบนะฮะ ถ้ายัง ดื้อดึง ยังตะแบงที่จะเดินหน้าผมว่าพวกเราต้องตั้งหลักฮะเราต้องเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าศาลให้ทำได้ แต่ถ้าจะทำต้องไปถามประชาชนซะก่อน แต่เขาบอกเขาจะลงประชามติจะลงมติมาตราสองห้าหกเขาอ้างว่าแก้มาตราเดียวแต่มาตรานี้มันไม่ใช่มาตรานี้มันคือกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ซึ่งแน่นอนมันขัดคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องเนี่ย ในช่วงวันหยุดแบบนี้ สิ่งที่เราต้องเตือนและรู้ทันรู้เท่าทัน พฤติกรรมความเคลื่อนไหวของคนกลุ่มนี้ ว่าเพราะเหตุใดเขาถึงอยากจะล้มให้ได้รัฐธรรมนูญปีหกสิบ ผมย้ำนะครับพี่น้องรัฐธรรมนูญมันมีทั้งดีและไม่ดีทุกสิ่งทุกอย่างฮะ มันมีบวกมีลบอยู่ในตัวอันไหนไม่ดีมันแก้ได้ ถ้าคุณคิดว่าสวสองร้อยห้าสิบ ที่มาจากการแต่งตั้ง ไม่ดีคุณแก้สิทำไมคุณไม่แก้ ผมไม่เข้าใจฮะ อะไรที่คุณคิดว่าไม่ดีคุณบอกประชาชนสิ่งนั้นแล้วคุณก็แก้สิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดก็แล้วแต่ในรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถ้ามีสิ่งไหนเป็นรายมาตราที่ไม่ดี คุณเสนอประชาชน แล้วก็ขอบอกประชาชนผมเชื่อว่าประชาชนก็จะสนับสนุนให้แก้ไขเป็นรายมาตรา สิ่งที่เขาพยายามที่จะล้ม แม้แต่อ้างว่าเรื่องนี้ไม่ดีแต่ล้มและร่างใหม่ทั้งหมดเลยมันมีนัยยะที่แฝงเร้น หัวใจสำคัญคือพี่น้องครับ รัฐธรรมนูญในอดีตที่ผ่านมามันเป็นรัฐธรรมนูญที่เอื้อให้กลุ่มทุน หรือเรียกให้ชัดเจนคือพวกทุนสามัญเข้ามายึดครองประเทศ ไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ และรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ มันเป็นรัฐธรรมนูญที่ออกแบบหรือดีไซน์มาให้กลุ่มทุนหรือทุนสามัญเข้ามายึดครองประเทศได้อย่างง่ายดาย ผมว่าคนมีเงินสัก ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทยึดครองประเทศได้เลยครับ ทรัพย์สมบัติประเทศไม่รู้กี่ล้านล้านครับพี่น้องงบประมาณปีนึงก็ร่วมสามล้านล้าน เขาสามารถใช้เงินผ่านกระบวนการเลือกตั้งยึดครองประเทศได้ รัฐธรรมนูญปี สี่สิบ รัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ผ่านการเลือกตั้งมาหลายครั้งพี่น้องเห็นภาพไหมครับว่า แม้แต่นอมินีหุ่นเชิดยังเกิดขึ้นได้ เพราะ รัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาในอดีตนั้น กลุ่มทุนกลุ่มทุนสามานสามารถยึดครองประเทศผ่านการเลือกตั้งได้ แต่ รัฐธรรมนูญปี หกสิบ ออกแบบมาเพื่อปกป้องไม่ให้กลุ่มทุนสามารถยึดครองประเทศได้ เพราะว่านี่คือโจทย์ใหญ่สำคัญที่พวกนี้ต้องการและเราต้องรู้ให้เท่าทัน ไม่เพียงแต่ใช้กระบวนการเลือกตั้งยึดครองประเทศ เขาสามารถยึดครองประเทศได้ทั้งสสและสวนะฮะเขาถึงเรียกร้องให้สวมาจากการเลือกตั้งซึ่งใช้ฐานเสียงเดียวกับพรรคการเมืองหรือฐานเดียวฐานเสียงเดียวกับสส แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ นอกจากออกแบบปกป้องการยึดครองประเทศผ่านการเลือกตั้งของสสแล้ว ยังออกแบบการปกป้องการยึดครองสว ด้วยให้สวมาจากกลุ่มอาชีพให้ประชาชนเลือกตั้งกันเองจากกลุ่มอาชีพพรรคการเมืองไม่สามารถครอบงำได้ แล้วก็ผมก็ยังเชื่อว่าเขายังแฝงเล่นด้วย แผนการทำลายล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ ผ่านการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ฮะไม่ว่าจะเป็นหมวดหนึ่งหรือหมวดสองที่เราพูดกันฮะ นอกจากผ่านการทำลาย หรือลดพระเกียรติลดสถานภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์แล้ว พี่น้องครับไอ้เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือที่ ขณะนี้พี่น้องพูดติดปากแล้วว่านี่คือรัฐธรรมนูญปราบปราบโกง ยังมีประเด็นในส่วนของ ไอ้เรื่องงบประมาณของสส ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่สสไม่สามารถผลาญงบประมาณได้แม้แต่สลึงเดียว สมัยก่อนก็ สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ล้านบาทนะพี่น้องเอาไปผลาญกัน ผ่านภาษาที่ใช้คำว่างบแปรยติแต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้สสไม่ได้เลยฮะ แล้วก็พี่น้องนึกภาพออกไหมครับที่พูดกันอยู่เรื่อยๆว่าถ้าคุณล้มรัฐธรรมนูญทั้งฉบับร่างใหม่ทั้งฉบับพรบประกอบรัฐธรรมนูญสิบฉบับจะถูกล้มด้วย สิ่งดีๆหลายอย่างอยู่ในพรบประกอบรัฐธรรมนูญฮะ เขาก็จะใช้วิธีการล้มฉบับแม่เพื่อร่างแม่ใหม่เสร็จค่อยมาร่างลูกอีกสิบฉบับ และประเด็นสำคัญหลายๆประเด็นอยู่ในสิ่งเหล่านี้ฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพรบของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมือง วิธีพิจารณาคดีของของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือเรื่องพรบศาลรัฐธรรมนูญวิธีพิจารณาคดีของศาลรัฐธรรมนูญแม้แต่ปปช รวมทั้งเรื่องอื่นๆมันจะอยู่ในพรบประกอบรัฐธรรมนูญ ถ้าเขาล้มทั้งหมด ล้มตัวแม่ร่างแม่ใหม่มาร่างกฎหมายลูกอีกสิบฉบับสามารถซุกอะไรได้เยอะมากประชาชนตามไม่ทัน จึงไม่แปลกครับพี่น้องต้องย้ำ ว่าทำไมเขาถึงต้องคว่ำหรือล้มล้างรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ดังนั้นเราต้องติดตามนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้ผมเอาเรื่อง คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมาพูดคุยกับพี่น้องผ่านเฟซไลฟ์ให้พี่น้องได้เข้าใจฮะ ภาษาไทย ถ้าตรงไปตรงมาไม่ได้ซับซ้อนฮะ แต่วันนี้แค่ไม่กี่บรรทัด ซับซ้อนตีความไม่เหมือนกันเลยแปลกมาก มันต้องมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ตะแบงหรือศรีธนญชัย ไม่ใช่คนระดับนี้ผมไม่เชื่อว่าเข้าใจผิดแต่พยายามตะแบงแต่ย้ำนะพี่น้องจะได้ตามให้ทัน สิ่งที่กำลังถกเถียงกันวันนี้คือ การที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ศาลบอกร่างได้จัดทำใหม่จัดทำได้แต่ต้องไปถามประชาชนก็คือต้องไปทำทำประชามติเสียก่อน อันนี้เคลียร์ แต่เขากำลังตีความว่ารัฐธรรมนูญที่เขาแก้ไขมาตราสองห้าหกเขาอ้างว่าแก้ไขมาตราเดียว ไม่เกี่ยวข้องกับที่ศาลได้พูดถึงดังนั้นไม่ต้องเดินหน้าได้ แต่การแก้ไขมาตราเดียวเราอ่านดูแล้วมันนำมาสู่การตั้งสรเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เท่ากับกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มันเกิดขึ้นแล้วซึ่งมันผิด เขาซุกตรงนี้เขาไม่บอกประชาชนเขาบอกพี่น้องแค่เขาแก้ไขมาตราเดียวคือมาตราสองห้าหกแต่ไม่บอกว่ามาตราเนี้ยมันแก้แล้วใส่อะไรเข้าไปเยอะมากและนำไปสู่การจัดตั้งสสรคือกระบวนการจัดทำสสจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ซึ่งเขาไม่บอกประชาชน งั้นติดตามดูนะครับว่าพี่น้อง มันจะเกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ และสิ่งที่ผมย้ำกับพี่น้องหลายรอบนะว่าทำไมออกตัวแรงหลายส่วน นักโทษหนีคดีก็ออกตัวแรง พรรคการเมืองที่เคยมีอำนาจในอดีตก็ออกตัวแรงกลุ่มม็อบ และผมเชื่อว่าม็อบน้องๆเยาวชนนิสิตนักศึกษาที่ เรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ออกตัวแรง พยายามหาเงื่อนไขในการปลุกระดมเพื่อให้ประชาชนออกมา หวังจะแก้รัฐธรรมนูญ หวังจะล้มรัฐธรรมนูญปีหกสิบ ทั้งๆที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ผ่านประชามติของพี่น้องประชาชนมา สิบหกจุดแปด ล้านเสียง จึงขอประกาศให้กับพี่น้อง สิบหกจุดแปด ล้านเสียงทุกท่านฮะได้โปรดติดตาม รัฐธรรมนูญปีหกสิบเป็นฉบับที่พี่น้องได้ปกป้องและ ลงประชามติ เพื่อมาทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาของประเทศนะ งั้นลองติดตามดูนะครับ แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นผมจะพยายามมาเล่าพูดคุยให้กับพี่น้องได้เข้าใจเป็นระยะครับวันนี้เพียงแค่นี้นะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ